ครับ
โอ้ย
ตอนนี้ลูก
พูดถึงขี่เดี๋ยวมันจะไปขี่ยาก
ลูกค้ากำลังทดลองขับรถอยู่นะครับ เป็นรถ เอส อี บี Mini Car สีขาวครับผม
โอ้บีบแจใจลองฟังไหมพ่อมาดิ
<laughs>
เนี่ย
ลองถอยหลังมึงก็ได้ครับ
เนี่ยถอยแล้วเนี่ย มันใช่ ถอยมันใช่ระบบสายพานมัน
อ่ามันบอครับ
เนาะ
มันเป็นเฟื่องท้ายครับ มันสิหมุนเฟื่องท้าย อ่า ลองขี่ไกลๆบ้างก็ได้ครับ บ้านบ้านลูกค้านะครับมีลานกว้างนะครับสำหรับ หัดขับได้สบายเลยครับผม ตอนนี้ผมก็มาส่งรถที่อำเภอกระนวนนะครับ ที่บ้านลูกค้า ลูกค้าสั่ง กับทางร้าน ทางร้านก็รีบมาส่งให้เลยครับ ส่งให้ถึงบ้านครับผม มีบริการ service ถึงที่บ้านเหมือนกัน
ถ้าเกิดว่าวงสวิงบ่ได้เขาก็เดินหน้าถอยหลังนี่นะ
แมนแมนครับเดินหน้าถอยหลังเอา ย่ามนั้นเท่ากับกำเบรกไว้ย่ามย่ามเขาสิเบรกเท่ากับกำเบรกครับ
วิกดปุ่ม กดปุ่ม กดปุ่มทุกอย่างเล่นบ่นี่
เนี่ยเนี่ยกดปุ่ม
ถอยหลังกด
แมน
เออถอยหลังถอยหลังมาทางขวาถ้าเดินถ้าเดินเดินหน้านี่ไปทางซ้ายถอยถอยที่เขาขึ้นนี่
ครับ อืม
โอ้ ตกหลุมเมียงมาได้ท่าน
ครับ
โอเค
เป็นยังไงครับขี่ง่ายป่ะครับ
ขันเขาขี่มันก็ขี่ได้อยู่หรอกแต่
อืม
ที่ไปหลวงตาอยู่วัดนี่
ครับผม
ก็ทุกอย่างมันก็ต้องใช้ เวลาจังหน่อยมีความคุณเคยคิดเนาะ
ได้ครับ ครับต้องต้องฝึกจักหน่อยเนาะ
เออก็ต้องฝึกต้องฝึก
เดี๋ยว ถ้าถ้าไปฝึกก็อยู่อยู่ฝึกกับเพิ่นได้เด้อครับ เพราะว่าถ้าจังใดมันสิได้ประคองเพิ่นนำนะครับ โอเคครับ
อันนี้อันนี้ในในในขณะที่เขาชาร์จแบตนี่เขาเขาต้องเปิดอันนี้น้ำติด
บ่บ่ต้องเปิดครับก็คือปิดไว้ปิดไว้
รู้เวลาเอาเอานี่ออกก็ได้
แม่นครับปิดไว้เลย
นี่ครับ เอาเลยล่ะมาเลยล่ะ
โอเคครับ